สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ แล้ววันนี้จะมาอัปเดตเรื่องราวของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ เริ่มกันตั้งแต่สิ่งสำคัญเลยครับ เรื่องของโครงสร้างผู้บริหารครับ นั่นก็คือสแตนกับจอร์จโคเอนเกรครับ คืออาร์เซนอลเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงครับ ตำแหน่งเดิมเนี่ยเป็นกรรมการบริษัททั้งคู่ครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยทางด้านสแตนเนี่ยเริ่มจะปล่อยตำแหน่งเนี้ยให้กับจอร์จเป็นผู้ดูแล สแตนเนี่ยเป็นเป็นพ่อ แล้วก็จอร์จเนี่ยเป็นผู้ลูกครับ จอร์จโคเอนเกหรือจอร์จคองคีเนี่ยก็จะรับตำแหน่งต่อ หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเป็นเรื่องดี เพราะว่าเท่าที่เห็นมาเนี่ยคนลูกเนี่ยตั้งใจทำงาน มีความเอาใจใส่ในเรื่องของการบริหารการเดินเกมอะไรเงี้ยเหมือนจะตั้งใจทำมากกว่าดำเนินแค่ธุรกิจนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องรอดูครับว่าจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกจะเป็นยังไง จะดีกว่าจริงหรือเปล่า แต่เท่าที่เห็นก็คือการดีลแต่ละดีลที่โผล่มาเนี่ยมันดีจริงๆ รอดูนะผลงานน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ มากกว่านี้อีกต้องถือว่าตรงนี้อาร์เซนอลมีข่าวดีต่อเนื่องเลยทีเดียว อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องบอกว่าอาร์เตต้าครับสถิตินั้นฟ้องเลยว่าขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งกุนซือของอาร์เซนอลเรียบร้อยครับแทนที่ของอาร์แซน เวนเกอร์ไปแล้ว ไม่ได้หมายความว่าคุมทีมชนะได้มากกว่าเวนเกอร์นะครับมันเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะเวนเกอร์เนี่ยคุมมาเป็นสิบปี ส่วนเขาเนี่ยเพิ่งเข้ามาไม่กี่ปีนี่เอง โดยทางด้านของซันครับก็บอกว่าสถิติที่ดีเยี่ยมของอาร์เตต้าเนี่ยคุมทีมทั้งหมดไป หนึ่งร้อยหกสิบแปด เกม ชนะได้ หนึ่งร้อย นัดครับ คิดเป็น ห้าสิบเก้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ แซงหน้าอาร์เซน เวนเกอร์ครับอดีตกุนซือผู้ยิ่งใหญ่ของทีมอาร์เซนอลไป อาร์เซน เวนเกอร์เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าแปด นี่ก็ต่างกันนิดเดียวนะครับ แต่ว่าแต่ว่าเวนเกอร์เนี่ยคุมไปถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เกม แล้วก็ชนะไปถึง เจ็ดร้อยสิบหก นัด โอ้โห ก็สุดยอดเลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังแซงหน้าเฮอร์เบิร์ตแชปแมนครับ หนึ่งในตำนานคุมทีมมาทั้งหมด สี่ร้อย เกม ชนะไป สองร้อยหนึ่ง เกม ก็ผลงานต้องถือว่าดีมากๆครับ ปัจจุบันก็รั้งอยู่อันดับหนึ่งนะ ด้วยผลงานชนะ ยี่สิบเอ็ด นัดเสมอ สาม แพ้ สาม นำหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ ห้า คะแนน แล้วก็ยังมีอีกหลายรายการให้ลุ้นครับ แล้วคืนนี้ก็จะมีลุ้นในถ้วยยูโรป้าอีกด้วยครับ กับทีม Sporting Lisbon นะครับ ในส่วนของทางด้านเอดูครับ ก็เป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญ ผอ.กีฬาของอาร์เซนอลก็เปิดพูดถึงแผนงานที่จะเสริมทัพในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ว่าเล็งเอาไว้แล้วว่าจะทำอะไรก่อน เหลือเพียงแต่รอเวลาเนี่ยพร้อมจะจัดการได้เลย อย่างที่เห็นครับว่าช่วงปีใหม่นั้น เราทำการซื้อขายการเจรจาได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นดีลของเลอันโดร ทอสซาหรือว่าทางด้านของจอร์จินโญ่ เขาก็บอกว่างานเสริมความแข็งแกร่งเนี่ยเราได้เริ่มต้นไปแล้ว พวกคุณก็ทราบดีว่าเมื่อตลาดเปิดจะมีอะไรเกิดขึ้น เราค่อยๆสะสางไปเรื่อยๆทำไปทีละวัน แน่นอนคุณต้องมีแผนงาน หาทางนำหน้าคู่แข่งอื่นๆ เช่นเดียวกับการทำการบ้านเป็นอย่างดี ผมเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาเราจะเป็นทีมที่พร้อมที่สุด อย่างเดือนมกราที่ผ่านมาครับ ส่วนตัวก็รู้สึกสบายใจเพราะเตรียมตัวเองมาแล้ว ทุกด้านทราบว่าสโมสรต้องเจอกับอะไรบ้างครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องแข่งกับคู่แข่งอีกมากมายครับ ผู้จัดการทีมดีๆหลายคนในการแข่งขันในลีกก็สูงมาก เมื่อเตรียมตัวมาดีมันก็จะเดินหน้าได้แบบสบายใจนะฮะ ในอดีตเราก็เห็นแล้วว่าเดินหน้าได้เร็วจริงนะสำหรับทางทีมงานของเอดูครับ แล้วอนาคตมีแผนจะซื้อใครบ้าง มีเจสเปอร์ลินสตอมของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมีกองหน้า มีข่าวใหม่อย่างเลาตอโลมาติเนส ส่วนกองกลางเนี่ยที่เน้นๆคือดีแคนไลท์นะครับ แล้วก็ทางด้านของมอยเซสไกเซโดนะครับของทางด้านไบรตัน คือมันเหมือนมีคำยืนยันมาเลยว่าสิ่งที่จะได้แน่ๆใน ซัมเมอร์ที่จะถึงเนี่ยคือดีลใหญ่อย่างน้อยหนึ่งดีล ไม่ดีแคนไลท์ก็ไกเซโด โอ้หรือจะได้ทั้งสองคนก็ไม่รู้เพราะบอกว่าเตรียมเลยเตรียมได้แบบรางวัลชิ้นใหญ่ คือการเสริมครั้งซัมเมอร์ที่จะถึงเนี่ยเป็นการเสริมที่ใหญ่เขาจะบอกว่าเขาบอกว่าใหญ่ที่สุดตั้งแต่เป็นยุคเอาแค่ยุคของอาร์เตต้าแล้วกันเนาะเพราะเราไม่เคยเห็นอาร์เซนอลเนี่ยทุ่มแบบสภากำลังแบบ อะไรขนาดนี้ แต่ว่านี่คือกำลังจะกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ถือว่าเป็นการสุมกองกำลังเหรอเออประมาณนั้นนะครับก็เป็นข่าวดีๆนะครับอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะการปล่อยจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก สถิติที่ดีของอาร์เตต้าและการหนุนหลังจากเอดูครับทำให้อาร์เซนอลกำลังค่อยๆก้าวไปในจุดที่ดีกว่าที่ผ่านมาอย่างแน่นอน และนี่คือเรื่องราวของ Sport Bar อัปเดตในวันนี้ครับคิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันได้ครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และพบกันใหม่ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ